หลายที่สุดในมือนี้
บนฐานคือสามเทพครับ
จัง กลับบ้าน
เป็นบั้งไฟจากสหธาตุ
ที่ ดีคนสวยนั่งสลวยเป่า
อำเภอเขืองใน จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ตัง
รอเชียร์ครับ สามเทพครับ ราคา สี่แปดห้าแปดครับต้องขามเลขแปดสิบให้ได้ครับ
เรียบร้อยไปท่านเรียบร้อยไปทางไหน
รอลุ้นรอเชียร์กันไปครับ
ไอ้ประดุกท้องเรียบร้อยบ่
คุณทำได้ไหมสามเทพ
สาม สองหนึ่งไป
ไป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 อีกไปอีกไปอีกไปอีก ไปให้สุด
เลขสี่ร้อยก็คือเป้าหมาย
ไปอีก ไปอีก ไป ไปให้ได้
เลขสี่ร้อยคือเป้าหมาย
ล่างไว้ล่างไป ควนไหลกบครับกำลังสิเข่าข้อครับ
หนึ่งกัน องศาเป็นตัวแปร
อ้าวไหลเลิกครับไหลเลิก โอ้ติดนะครับ
ติดเรียบร้อย
ติดเรียบร้อยครับติดเรียบร้อย
ห้าสิบเอ็ดแต้มเป็น ใจที่ งาม
ใจที่งามครับ รอลุ้นรอเชียร์คันแรกรุ่นเกิบก่อนครับเกิบสูงเหลือเกิน
หัวไฟแยมเปิดเรียบร้อย
มองไฟแยมเปิดเรียบร้อยครับ เบาไว้ลูกเบาไว้
หางดี
หางดีครับผม
เริ่มต้น
เริ่มต้นครับ
ต้องลุ้นต้องลุ้นต้องติดตาม
คันแรกรุ่นเกิบก่อนครับเกิบสี่สิบห้าสิบข้างบนนะครับ สี่สิบแปดสิบห้าสิบแปดสิบครับรอลุ้นรอเชียร์ต่อไป
กับสิบวิผ่านไป
ร้อยสามสิบผ่านไป รุ่นเกิบก้อนคันแรกครับ
เป้าหมายคือเลขสี่ร้อยจังสิได้ตัง
เป้าหมาย เป้าหมายเลขสี่ร้อยครับรอลุ้นรอเชียร์กันไปสามเทพครับคุณทำได้ไหม ร้อยเจ็ดสิบผ่านไป สูงไว้
นาทีผ่านไป
ร้อยแปดสิบผ่านไป
อีกร้อยแปดสิบ บ่ฮู้ละ ไม่เจ้าละ บ่เห็นมันไหลเร็ว
ร้อยเก้าสิบผ่านไป
อ่า กับสี่ผ่านเลขเก้าสิบหรือบ่ผ่านนะครับของาหามาก้อยครับเบาดีเบาดี
เบาดีเบาดี
หามันก่อน
ขออนุญาตมัดก่อน
แต่เดี๋ยวนี้ไปดูที่ควร
อันนี้ มีคนไป เอ่อ ให้เพิ่นเว้าให้ครับเพิ่นก็เลยเบาดีครับ
ตำแหน่งหางในป่าไว้พื้นเดียว
สีผ่านบ่ผ่านบ่ฮู้ครับ รอลุ้นรอเชียร์กันต่อไปครับ คันแรกรุ่นเกิบก้อนครับผมองศามันกับบ่ได้งามปานใดครับ คันเบาได้ก็
สองร้อย
จังรุ่นหมวกครับ
สามสิบผ่านไป
สองร้อยสามสิบผ่านไป
คือก้อนขาวก้อนน้อยพุทธปุยกลางนะเว้นละท่าน ตำแหน่งหางขึ้นสิไปนะ ให้ความสนใจด้วย
สองร้อยสี่สิบผ่านไป
นะครับผม อ่ะนี่มาก่อนไงเดี๋ยวจะมือ ไอ้เบิ้ง
สองร้อยห้าสิบผ่านไป
อ่ะ เออ ด้านขวาของป่าขาวก่อนนี้เดินกันไป
สองร้อยหกสิบผ่านไป
ครับสามร้อยอ่าสองร้อยหกสิบผ่านไป ให้ความสนใจด้วย
ห้อยห้อยบ่ผ่านได้น่ะ
โอ้เลยแปดสิบเลยเก้าสิบมันไม่ธรรมดาเลยท่าน
สองร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
นั่นนั่นไอ้ น้องเลยนั่นด้านขวาของป่าขาวก่อนนี้นั่นท่าน
สองร้อยแปดสิบผ่านไป
เอ อ นี่ก่อนนี้นี่
นี่นี่ตัวนี้ตัวนั้น
เก้าสิบผ่านไป
สองร้อยเก้าสิบผ่านไป
นั่นมีป่าขาวระบาดเลย
เห็นหรือบ่
นะเดิน
เห็นหรือบ่ นั่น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 
เดินนะครับ
เพิ่งห่มนั่นนะเห็นว่าน่ะขาวหัวหัวขางหัวน่ะก้อนขาวน่ะ
นั่นคือหาง
ใกล้จะลดลงนั่นน่ะขาวขาว
ยิ้ม สามร้อยห้าวิผ่านไป
สามร้อยห้าวิผ่านไป
นะ เบาดีเบาดี
เบาดีเบาดีอีกแล้ว
อ้าวเดินกัน
มันบั้งไฟไปไกลครับ
นะ อ่านั่นทุ่งลูกนะท่านทุ่งลูกขึ้นไปนั่น ครับสามร้อยสี่สิบผ่านไป
สามร้อยสี่สิบผ่านไป
พี่น้องเบิ่งนะครับ แบ่งได้ท่านเด้อ อ่า เคลื่อนตัวขาวขาว
สามร้อยห้าสิบผ่านไป
นั่น แบ่งกันแบ่งกัน
เอ้ยหกสิบไหม
ในป่าเดิน นะนั่นนั่นขาวขาว
สามร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
อ่ะให้ความสนใจด้วย
ประมาณแปดสิบ
ดำ
สี่
นะ สบายใจได้
ได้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 
ยังทำเวลา
น่าจะได้นะ
ตามลงมา
แปดสิบห้าหรือแปดสิบ
เต้น กับพี่น้องนะครับบังไฟเบียดนี่ถ้าของผู้อื่นนี่พันฉลุยแต่ของสามเทพสามร้อยแปดสิบ
มันแปดสิบ สามร้อยแปดสิบเจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ